<coughs> ก็ ขอสวัสดีครับ ทุกท่าน ที่กำลังมองหาที่ดิน งามๆสักผืนหนึ่งนะ หาที่ดินงามๆสักผืนหนึ่งก็วันนี้ลุงเปียกก็พาไปที่นี่เลย ที่ตำบลหนองชุมพลเหนืออำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งก็อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษม แค่แปดร้อยเมตร แค่แปดร้อยเมตร ก็ ขายไม่แพง มีอยู่เจ็ดไร่ อืมเจ็ดไร่ แต่โฉนดสองใบ ห้าไร่หนึ่งใบสองไร่หนึ่งใบ ครับ ก็ที่ติดกัน อ่าอยู่ในเจ้าของเดียวกัน อ่าลุงเปียกก็ อาสาเป็นนายหน้า พูดกันง่ายๆว่านายหน้ามาขายเอง อ่า <laughs> นายหน้ามาขายเอง ก็ สนใจก็ตกลงก็วันวันวันทำสัญญา วางเงินก็จะขอมอบเรือสำเภาจีนค้าให้หนึ่งลำฟรี อ่า สนใจก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ ไอ ดี ก็เปียกแปดแปดเก้าเก้าราคาไร่ละหกแสน ไร่ละหกแสน หาไม่ได้แล้วครับเวลาไอ้ราคาขนาดนี้ณปัจจุบันนี้มันหาไม่ได้แล้ว ราคาราคาโอเคมันเป็นล้านแล้ว ติดถ้าติดถนนใหญ่ถ้าติดถนนเพชรเกษมประมาณห้าสิบเมตร หนึ่งร้อยเมตรนี่ก็ อยู่ในราคา อ่า สามล้านสองล้านฝ่าสองล้านห้าสามล้านไปแล้ว นะ เผลอๆก็ทำเลดีๆก็สี่ห้าล้าน อ่านี่ก็เรียกว่าทำเลก็ไม่เบานะครับนะเป็นที่ชุมชน นะครับเดี๋ยวลองมาดูพื้นที่เลยครับอืม อ่านี่ก็ เป็นพื้นอ่าซุ้มประตู ซุ้มประตูของว่าวัดสิงห์คุณาราม นะครับ จากวังมะนาวมาถึงหน้าประตูซุ้มนี่ก็ สามกิโลเมตร นะครับ เข้าหน้าวัดสิงห์นี่เลย อ่าจากจากตรงนี้ไปถึงที่ก็ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับแปดร้อยเมตร ก็ จะพาไปดูพื้นที่ ตรงนี้ก็ถนนเพชรเกษมนะขาเข้ากทม ขาเข้านะครับขาเข้าไปนู่น ถ้าวิ่งจากกทมมาก็ต้องวิ่งฝั่งนู้น ฝั่งตะวันออก แล้วก็ไปลอดใต้สะพานนี่ตรงนี้ครับลอดสะพานใต้สะพานขึ้นมา มาถึงนี่เลยถึงหน้าตรงนี้นะนี่ครับ นะครับ ก็ นี่พอไปถึงก็นี่ข้างหลัง ไปข้างหน้านู่นอันนี้ข้างหลังซุ้มประตูอยู่ข้างหลังนี่ ไปถึงที่ที่ดินอีกห้าห้าไร่เจ็ดไร่นะครับ เจ็ดไร่เพราะมันห้าไร่กับสองไร่รวมกันไง ก็อีกแปดร้อยเมตรนะแปดร้อยเมตรนะครับ ไปนะแปดร้อยเมตร นี่วัดศิลป์ผ่านนัดสิงห์นารามก็ไปนี่ร้านแม่ติ๋มพ่อพ่อพา อ่าหน้าวัดนะขาย ขายของชำของอาหารหวานข้าวมีหมดทุกอย่างในนี้ อ่า เรียกพูดพูดได้ง่ายว่าสินค้าทุกอย่างมารวมที่นี่หมดครับนะนี่ครับ ร้านพ่อพาแม่ติ๋มก็เลยเข้าไปอีก นิดนึงแปดเมตรแปดร้อยเมตร อืมแปดร้อยเมตรครับ จากนี้แปดร้อยเมตรจากตรงนี้ของบ้านเลยจากบ้านอ่าพ่อพาแม่ติ๋มเนี่ยเข้าไปก็ประมาณ อ่าหกร้อยเมตรนะครับ ก็มาถึงที่ ก็มาถึงที่ตรงเนี้ยอ่าเนี่ยเนี่ยแยกเห็นไหมแยกแยก อันนี้ไปหนองชุมพลอันนี้แยกมาที่ท้ายขวามือ นะครับขวามือดูที่เลย อ่ามานี่เนี่ยแยกตรงนี้นะครับมี มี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 คลองมีคลองนะฮะมีคลอง ผ่านนี่ไปเลยจากตรงนี้ผ่านไปวัดกระจับนะไปวัดกระจับตรงนี้ครับ หาที่อย่างนี้ยากนะครับข้างหน้าติดลำคลองข้างหลังติดธรรมชาติเนี่ยอ่าที่ติดธรรมชาติเอาลงไปดูไว้เดี๋ยวหมดเวลา อ่านี่ครับเอานี้ไม่เอาไม่ต้องดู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 ก่อนก็ได้ ดูก่อนอ่านี่ นี่พื้นที่โฉนด นะพื้นที่นะโฉนดห้าไร่ อ่ากับสองสองกับสองไร่นะครับ กับสองไร่นะครับอันนี้ก็โอเค อืม ดีครับ ถึงที่เลยนี่มะ นี่ สุดสวยที่ อ่าถนนเนี่ยถนนหน้าที่ผมบอกว่าถนนหน้าที่เนี่ย โครงการก็มีแล้วสำอ่าอ่า โครงการนี้ก็ อ่าเรียกว่าอนุมัติเรียบร้อย ถนนน่ะทำจะทำถนนลาดยาง ไปยันหนองชุมพลนู่นเลย นี่ระหว่างนี้นี่ริมริมที่ริมที่นะฮะนี่ริมที่ริมที่ครับ อ่าที่ห้าไร่อย่างนี้สองไร่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ครับ ไปเรื่อยๆเลยดูเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็หลังอ่าบริเวณที่เลยนี่ นี่ครับที่เลยนี่ ไล่มาถึงนู่นเลยนี่นี่นี่ถึงนี่นี่จากตรงนี้ ไล่ห้าไร่นะนี่เลย วิ่งมานี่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 ครับนะ นี่สองไร่นี่ตรงนี้นี่เป็นตองนั่งทิ้งนะครับ อ่าทีนี้ว่าเราจะเอา จะเอาซื้อแค่สองไร่มันจะไปตัดหน้าไอ้ไอ้ตัดไม่ใช่ไปกันน้ำทิ้งของเขาที่ห้าไร่นั่น อ่าเจ้าของก็ไม่ขาย ก็จะขายขายห้าไร่ห้าไร่หรือเจ็ดไร่พร้อมกันเลยนะทำอย่างนี้ ก็ เป็นพื้นที่สวยงามมากเลยครับเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากเท่าที่ลุงเปียกไปหาหาที่มาดูนะนะ นี่ก็โฉนด Google จากภาพ Google นะครับ นี่ห้าไร่ นี่สองไร่นะครับห้าไร่กับสองไร่ อืม ก็ ก็ดูชัดเจนนะครับอืมชัดเจน อันนี้ก็ โฉนดสองไร่นะครับ นี่ตัวนี้โฉนดสองไร่ตัวนี้โฉนดสองไร่ครับ นี่ครับ ห้าไร่ มีสองไร่นะครับ อืม ห้าไร่สามงานสิบแปดตารางวานะครับ อืมนี่สองไร่นะครับ เดี๋ยวไปดูที่สองไร่นี่เป็นไง อ่าก็ โอเคตามนี้ครับนะ โอเคตามนี้แหละ ก็ ขอ ขอพระคุณทุกๆท่านนะที่ก็ได้ติดตามดู ลุงเปียกก็ยังมีอีกเยอะแยะที่ ที่ลุงเปียกไปซอกซอนหา ลุยน้ำลุยโคลน ลุยไปในป่าในรก นะครับอ่า โดนโดนหนามแมงดอมั่งโดน ไอ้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 หนาม อะไรที่มันหนามใหญ่ๆนะโอ้โหทิ่มจึกกันไปนะไปไปก็ไปดูที่ให้มันชัดกับตาให้เห็นกับตานะครับผมว่านี่มันคือ เป็นที่ไม่ได้ผ่าน เฉียดใกล้ อ่า อ่าอ่าสวนสาธารณะหรือที่ อนุรักษ์ หรือเป็นที่สงวน ป่าแห่งชาติอะไรไม่มีครับเราทำเพื่อเพื่อความอ่าอ่าโปร่งใส นะครับอย่าลืมนะครับ มีอะไรก็ให้ให้ลุงจวบลุงเปียกรับใช้ก็เชิญครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดี